เกียร์ slow ของรถ ATV ทำงานอย่างไร สวัสดีครับผมวสันต์เคไลออนนะครับพบกันอีกแล้วในรายการ คิว แอนด์ เอ Question and Answer คุณถามมาเราตอบไปในรายการนี้นะครับผมจะมาตอบปัญหาข้อสงสัยนะครับให้แก่เพื่อนๆและผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเทคนิคเชิงช่างของรถ ATV เลยนะครับ โดยคำถามเหล่านี้นะครับผมได้มาจากทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่มีการถามเข้ามาแล้วรวบรวมไว้อีกทั้งจากลูกค้าที่เข้ามาทดสอบที่ศูนย์ใหญ่ของ K-LION คำถามนี้มีอยู่ว่าเกียร์ slow ของรถ ATV มันทำงานอย่างไรอันนี้น่าสนใจมากหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเกียร์ slow แต่ไม่รู้ว่ามันทำงานอย่างไรเอาละครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะครับเริ่มกันที่เกียร์ slow มีเอาไว้ทำไมอ่าอันนี้นะครับเกียร์ slow เนี่ยปกติแล้วเนี่ยรถ ATV เนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เห็นอยู่นะฮะแต่มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของแรงบิดครับเพิ่มเป็นสองเท่าหรือยกกำลังสองเลยนะครับสำหรับเกียร์ slow เนี่ยอัตราเนี้นะครับและใช้ในการทำอะไรบ้างใช้ในการนะครับขึ้นในที่สูงลาดชันนะครับตั้งแต่ สี่สิบห้า องศาถึง หกสิบ องศาขึ้นไปเลยรวมถึงก็ไปลงในหล่มหลุมทรายทะเลทรายหรือทางทุรกันดารต่างๆซึ่งมันจะสามารถผ่านอุปสรรคนั้นไปได้โดยง่ายครับและที่สำคัญที่สุดยานยนต์พาหนะทั่วไปที่มีเกียร์ slow ยกตัวอย่างเช่นครับรถทางการทหารรถบรรทุกขนาดใหญ่รวมถึงหัวลากพวกลากซุงคอนเทนเนอร์และรถที่ใช้ในการเกษตรอีกตั้งมากมายเลยเราจะเห็นได้ว่าเกียร์ slow มีไว้ใช้เพื่อผ่านอุปสรรคที่ลำบากไปได้อย่างง่ายดายครับ ต่อมาครับหลักการทำงานของเกียร์ slow ครับนี่คือเกียร์ slow ครับปกติแล้วถ้าเป็นยานพาหนะอื่นเกียร์ slow เขาจะถูกแยกเอาไว้ต่างหากนะครับเป็นสองส่วนแต่ของ ATV เนี่ยโดยเฉพาะคันนี้นะครับเกียร์ slow เนี่ยจะถูกรวมเอาไว้ในเกียร์ธรรมดานะครับเพราะว่าเกียร์รถยนต์เนี่ยมันจะมีตำแหน่งเข้านะครับหนึ่ง สอง สามแต่นะครับสำหรับตัว ATV เนี่ยมันจะเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับจะมีแค่เดินหน้ากับถอยหลังเท่านั้นนะครับเมื่อเราทำการใช้เกียร์ slow หลักการทำงานง่ายๆ ก็คือว่าเป็นการได้เปรียบเชิงกลเมื่อเราเข้าเกียร์ slow อัตราทดจาก สามจุดห้า ต่อหนึ่งในเวลาปกติเนี่ยจะถูกยกกำลังสองเป็น เจ็ดจุดศูนย์ ต่อหนึ่ง ดังนั้นนะครับอัตราการหมุนที่ล้อเนี่ยนะครับจะทำให้แรงบิดมันสูงขึ้นนะครับจึงสามารถขับผ่านอุปสรรคเนี่ยไปได้อย่างง่ายดายกว่าที่ใช้เกียร์ธรรมดาครับนี่แหละครับคือหลักการทำงานของเกียร์ slow ครับ ต่อมาครับวิธีใช้เกียร์ slow ครับเกียร์ slow จะมีตำแหน่งของเกียร์อยู่ก็คือนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้านะครับโยกไปข้างหน้านะครับถอยหลังโยกมาข้างหลังนะครับแต่เกียร์ slow เนี่ยจะต้องเริ่มจากตรงกลางที่เราเรียกว่าเกียร์ว่างคือ N neutral ครับวิธีการใช้งานนะครับไม่ยากครับก็คือทำการโยกคันโยกนะครับไปทางด้านขวามือสุดนะครับ และดันขึ้นไปข้างหน้าด้านหน้าจนสุดเช่นกันนะครับไปตำแหน่งตัว L หรือที่เราเรียกกันว่า slow นั่นเองครับ หลังจากที่เข้าสู่เกียร์ slow แล้วนะครับท่านก็สามารถใช้คันเร่งและทำการเร่งเครื่องให้ขับขึ้นไปข้างหน้าได้โดยเกียร์ slow เนี่ยจะเพิ่มแรงบิดให้ในทันทีนะครับที่เข้าไปอยู่ในตำแหน่งนะครับนี่แหละครับคือวิธีการใช้เกียร์ slow ครับเวลาถอนออกนะครับก็เช่นกันครับให้ทำการจอดรถให้สนิทเสียก่อนนะครับหลังจากนั้นแล้วครับ ใช้มือจับนะครับคันโยก ดึงลงมานะครับและกลับไปสู่เกียร์ว่างเช่นเดิมครับ แล้วจึงจะทำการเดินหน้าหรือถอยหลังในการขับเคลื่อนต่อไปครับ เอาละครับขณะนี้เราได้มาอยู่ในภูมิประเทศจริงนะครับ ในการขับขึ้นเนินลาดชันนะครับตั้งแต่ สี่สิบห้า องศาถึง หกสิบ องศาขึ้นไปนะครับ โดยผมจะใช้เกียร์ธรรมดาก่อนเพื่อทำการขึ้นดูซิว่ามันจะมีปัญหาในการขึ้นอย่างไรเอาละครับเริ่มเลยนะครับ ให้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ เอาละครับหลังจากนั้นใส่เกียร์ธรรมดานะครับเข้าไป ครับเอาละครับเริ่มได้ เกียร์ธรรมดาจะมีปัญหาคือล้อหลังอ่ะจะไม่มีแรงขึ้นไปแล้วจะฟรีด้วยนะครับถ้าเป็นเลนโคลน แต่ต่อมานะครับเราจะเริ่มใหม่คือการใช้เกียร์ slow ครับ อย่าลืมนะครับเกียร์ slow จะต้องอยู่ในเกียร์ว่างเสมอก่อนใช้ทุกครั้งครับทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ เอาละครับ เราจะใช้เกียร์ slow โดนกายดันไปทางขวามือสุดนะครับและตกขึ้นไปด้านหน้าครับเอาละครับอยู่ใน slow แล้วไปได้ครับใช้ความเร็วธรรมดาครับ เห็นไหมครับง่ายดายโดยความเร็วเนี่ยเท่าเดิมเลยนะครับแต่การปีนป่ายเนี่ยอัตราทดจาก สามจุดห้า ต่อหนึ่งมาเป็น เจ็ดจุดศูนย์ ต่อหนึ่ง นี่แหละครับคือคุณสมบัติการใช้งานของเกียร์ slow ครับ ก่อนจะจบนะครับผมมีคำแนะนำข้อควรระวังและการบำรุงรักษาเกียร์ slow ให้ฟังนะครับเมื่อจะใช้เกียร์ slow ทุกครั้งต้องจอดรถให้นิ่งซะก่อนให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเสมอเพื่อป้องกันการเสียหายของระบบชุดเฟืองเกียร์ทั้งหมดเมื่อจอดแล้วนะครับถึงค่อยเข้าเกียร์ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าหรือถอยหลังตามปกติอันนี้ตามลำดับเลยนะครับไม่ควรใช้นะครับเกียร์ slow นะครับบนพื้นทางเรียบธรรมดาหรือไม่มีที่ลาดชันนะครับซึ่งอันนี้มันทำให้เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมากครับเพราะอัตราทดมันจะสูงใช่ไหมฮะแต่รถมันวิ่งช้าลงและที่สำคัญที่สุดคือเครื่องยนต์มันจะสึกหรอด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถึงทางธรรมดาปุ๊บก็ไม่ต้องใช้เกียร์ slow เลยรถ ATV เราจะใช้เกียร์ slow เฉพาะเกียร์เดินหน้าเท่านั้นอ้าวทำไมเกียร์ถอยหลังไม่มีเพราะเกียร์ถอยหลังเนี่ยนะครับมันมีอัตราทดสูงอยู่แล้วนะครับ สามจุดห้า บวกบวกไปตลอดเลยในการถอยหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี slow ถอยหลังครับยกเว้นของรถยนต์นะครับอันนั้นต่างกันครับ และใน linhai สามร้อย ตัวที่จอดอยู่ก็มีเกียร์ slow เนี่ยติดตั้งมาเป็นมาตรฐานของตัวรถมาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องติดตั้งเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคงจะหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าเกียร์ slow เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับแล้วก็มีหลักการทำงานอย่างไรนะครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ที่สนใจเนี่ยนะครับ ถ้าอยากจะมีคำถามถามเข้ามานะครับหรือว่าจะมีคำแนะนำติชมเนี่ยนะครับสาระดีๆเนี่ยเรามีรออยู่แล้วนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ